สวัสดีครับพบกับแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับวันอังคารที่ 28 มิถุนายนกับช่องแทนเธอเทิมเทิงหวยลาวไทยและฮานอยนะครับ ลงทุกวันนะครับสำหรับหวยฮานอยเป็นไงบ้าง เมื่อวานฮานอยเป็นยังไงบ้าง วันนี้เด่น3แถวนะครับไม่ชนกันเลยนะครับผมแถวแรกปกตินะครับ15นะครับเด่นสุดมากับ2679แถวที่2นะครับฮานอยพิเศษนะครับ46ครับมากับ7528นะครับ แถวที่3ฮานอย VIP นะครับ38มากับ9012เนาะ แทนขอดึงเด่นนะครับจากแถวแรกมานะครับ15นะครับ ตัวที่ชนเนี่ย2นะครับ6 7 8นะ1มา15ครับ12นะครับ16 17 18 5 52ครับ56 57 58นะครับ หลักร้อยนะครับเดี๋ยวชนอีกตัวคือ9นะครับ915นะครับ912 916 917 918นะครับ952ครับ956 957แล้วก็958นะครับ เน้นนะครับมีตัวเดียวที่มันชนก็คือ2นะครับเน้นที่1 2ครับแล้วก็52 2ชุดนี้เนาะน่าจะมานะครับ912ครับแล้วก็952สำหรับชุดเน้นที่ฮานอยนะครับ ขอให้มาสักหน่อยหนึ่ง3ตัวแตกเนาะ ขอให้โชคดีครับสำหรับหวยฮานอยวันนี้วันที่28 มิถุนายนนะครับวันอังคารครับโชคดีครับผม